อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงอีเวนต์อย่าง Roblox Classic แล้วนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าอีเวนต์นี้ครับหลายคนจะตั้งตารอนะครับ แต่ข้อมูลที่ประกาศออกมาครับทั้งชื่อเกม ไอเทมแพ็กเกจที่ขาย ทำให้หลายคนครับรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับกับ Roblox Classic ที่มันดูยังไงยังไงก็ไม่ค่อยคลาสสิกเท่าไหร่ครับ อย่างที่มันควรจะเป็น ซึ่งมันเกิดอะไรขึ้นครับกับอีเวนต์อย่าง Roblox Classic ทำไมแฟนเกมหลายคนครับรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ในคลิปวันนี้ครับ จะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปวันนี้ครับ เช่นเคยครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ ใครชื่นชอบช่อง BadForm ไปซื้อครับตุ๊กตา BadForm ด้วยนะครับ ไอเทม ยู จี ซี ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ พูดถึงอีเวนต์อย่าง Roblox Classic ก็นับเป็นเวลานะครับ สัปดาห์กว่าๆแล้วนะครับ ที่ Roblox เนี่ยประกาศอีเวนต์นี้มานะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันครับ ก็จะถึงอีเวนต์อย่าง Roblox Classic แล้ว ซึ่งตอนนี้ครับในเกมอย่าง Roblox The Hunt First Edition เนี่ยก็มีการเคาน์ดาวน์แล้วนะครับภายในเกมพร้อมทั้งจัดหน้าเกมครับ เตรียมตัวนะครับสำหรับ Roblox Classic ก็เดาว่าเกมนี้ครับจะเป็นเกมฮับเกมเดิมเนี่ยครับในอีเวนต์นี้นะครับ ซึ่งในตอนนี้มันมีรายชื่อเกมที่ประกาศมานะครับ สิบห้า เกมที่ยืนยันนะครับล่าสุดครับ โดยข้อมูลนี้มาจาก Twitter ของ l e n l y นะครับ ซึ่ง list เนี้ยอัปเดตล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะครับ คืออันนี้ก็ถือว่ายังมีเกมที่น้อยอยู่นะ เมื่อเทียบกับ The Hunt First Edition ที่มี หนึ่งร้อย เกมนะครับ ซึ่งเกมที่เข้าร่วมครับก็มีตั้งแต่เกมอย่าง Adopt Me Arsenal Bed War Bee Swarm Sim Blade Ball Clip It Dragon Adventure Dress to Impress Driving Empire A Dusty Trip Gunfight Arena Liftopia Restaurant Tycoon สอง Toilet Tower Defense Tower Defense Simulator ซึ่งจากรายชื่อเกมเหล่านี้ผมเชื่อว่าหลายคนครับได้กลิ่นตุตุ คือในบรรดา สิบห้า เกมเบื้องต้นเนี่ย ไม่ใช่เกมที่เก่านะครับของ Roblox สักเกมเดียว คือทุกเกมนะครับ มาประมาณช่วงหลังปี สองพันสิบแปด เกือบทั้งหมดเลย Adopt Me เนี่ยอาจจะใกล้เคียงสุดที่เก่านะครับ แต่ว่าหลายเกมที่เหลือนะครับ เป็นเกมใหม่หมดครับใน Roblox โดยเฉพาะนะ A Dusty Trip ที่เพิ่งดังครับ เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งหลายคนก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ รวมถึงหลายเกมดังครับที่คนสร้างประกาศเองเลยนะว่าไม่ได้เข้าร่วมครับ ตั้งแต่เกมอย่าง Work at a Pizza Place ครับที่คนสร้างก็บอกนะว่าเขาครับไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็เกมอย่าง Zombie Rush ครับที่คนสร้างเนี่ยครับออกมาโพสต์แซะเลยนะครับว่าอีเวนต์อย่าง Roblox Classic นะครับคือการจับเกมใหม่ครับมาย้อมสีครับเป็นเกมเก่า โอ้โห อันนี้แอบแซะแรงนะครับกับตัวของคนสร้าง Zombie Rush ซึ่งต้องบอกว่า มันไม่มีรายชื่อเกมเก่าจริงๆนะครับในอีเวนต์นี้ คือเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก หลายคนก็รู้สึกเซ็งๆครับ โดยเฉพาะนะกับการที่มีชื่อเกมอย่าง Brave Ball ครับเข้าร่วม คือ Brave Ball รอบที่แล้วเนี่ยอีเวนต์ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครจำได้ แล้วก็เกมอย่าง Toilet Tower Defense ที่แฟนเกมหลายคนครับ ต่างตำหนิกันเยอะมาก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงไม่ชอบเกมนี้กันนะครับ คือเกมมันก็จริงๆแหละไม่ได้ดีนะครับคราวก่อนก็เฉยๆ แต่ว่าจากภาพ spoil ครับของเกมอย่าง Toilet Tower Defense เนี่ยทำหลายคนครับเงียบได้พอสมควรนะ เพราะว่าภาพเกมที่ทำมาครับอีเวนต์เนี่ยออกมาน่าสนใจนะครับจากในเกมนี้ คือในมุมหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับที่ Roblox เนี่ยหยิบเกมใหม่มา เพราะว่าคนสร้างเกมใหม่ครับจากรายชื่อเนี้ยส่วนใหญ่เป็นเกมที่อัปเดตครับถี่อยู่แล้ว คนสร้างเกมขยันอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเกมมาปุ๊บอีเวนต์เนี่ยจะออกมาห่วยแตก แต่ว่าบางเกมก็ไม่ชัวร์นะครับ ต้องรอดูวันจริง ซึ่งอันเนี้ยก็ให้ความหวังครับสูงมากครับกับหลายเกมนะครับ คือการที่เกมมาใหม่เนี่ยมาเข้าร่วมอีเวนต์เนี้ยไม่ใช่เรื่องแย่นะครับ เพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยคนสร้างเกมส่วนใหญ่ก็มีดีกรีนะครับสร้างอีเวนต์เนี่ยครับมาเยอะอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่เกมอย่าง Adopt Me ที่อีเวนต์ Adopt Me รอบที่แล้วก็ออกมาโอเคนะครับ Arsenal ก็ดี หรือว่าเกมอย่าง Bee Swarm Sim ที่นานๆที่จะมีอีเวนต์น่ะ ต้องรอดูครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับจากเกมเหล่านี้ อีกเรื่องหนึ่งครับที่แฟนเกม Roblox ครับที่ติดตามอีเวนต์นี้เนี่ยออกมาพูดถึงกันเยอะมากครับ ก็เกี่ยวข้องกับตัวของแพ็กเกจครับที่ Roblox เนี่ยเอามาขายใหม่ครับ ทั้ง Treasure Finder ครับ แล้วก็ Timeless Valkyrie คือในกรณีของ Timeless Valkyrie เนี่ย อันเนี้ยหลายคนไม่ค่อยว่าอะไรนะ เพราะว่าแพ็กเกจนี้ครับมี Walk ไอ้ Walk เนี้ยเข้าธีมอยู่ แล้วก็ราคาครับมันผ่าน หมื่นเก้าพัน Robux เนี่ยถือว่าไม่ได้แพงเกินไปครับสำหรับหมวก Walk แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินไปด้วย แต่ว่ากับแพ็กเกจอย่าง Treasure Finder เนี่ยครับ หลายคนออกมาแซวกันเยอะมากว่ามันแพงไปไหมกับแพ็กเกจตัวนี้ คือต้องเข้าใจนะว่า The Hunt First Edition เขาขาย Kobox Deathwalker เนี่ย ราคามันสูงมากนะครับ แต่ว่ายังพอรับได้ เพราะแพ็กเกจเนี้ย เออ สกุล Kobox เนี่ยมันแพงอยู่แล้ว แต่ว่ากับเคสนี้เนี่ย Treasure Finder รับไม่ได้ครับ เพราะว่าราคามันแพงเกินไป หนังซ้ำคือ สองตัวเนี้ยมันใช้แพ็กเกจนะครับ เป็นตัวของ Roblox Woman กับ Roblox Man ซึ่ง สอง แพ็กเกจนี้ไม่ได้ถือว่าคลาสสิกนะครับ คลาสสิกจริงๆเนี่ยต้องเป็นแพ็กเกจนะครับ ตัวเหลี่ยมครับในเกม Roblox ครับถึงถือว่าคลาสสิก ในกรณีของ สอง แพ็กเกจนี้ครับ ถือว่าไม่ผ่านครับ รวมถึงชุดที่ใส่เนี่ย คือ Treasure Finder แกใส่เหมือนออกไปแนว Indiana Jones นะครับ ส่วน Timeless Valkyrie เนี่ย ทรงเนี้ยผมนึกถึง Wonder Woman เลยนะ คือเหมือนเกมอีเวนต์ Wonder Woman เก่าครับ ที่เคยจัดใน Roblox มาก่อน คือมันดูไม่ค่อยเข้าธีมเท่าไหร่ครับ มันออกไปธีมอียิปต์มากกว่า เหมือน Roblox แกทำเสื้อเนี้ยมาหลายเดือนแล้ว แล้วแกลืมปรับแก้ครับ เลยออกมากลายเป็นว่าหลุดธีมอีเวนต์นี้ไปครับ จริงๆมันก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนะ ในมุมของแพ็กเกจอย่าง Timeless Valkyrie ที่ยังมีหมวกครับ Walk อยู่ แต่ปัญหาคือหมวก Walk เนี่ยครับ มันใส่กับหัวแบบ คลาสสิกไม่ได้ คือจริงๆมันก็ใส่ได้นะครับ ถ้าคุณนะครับใช้ที่เป็นหัว Dynamic Head ที่มีหน้าขยับได้ อันนี้ใส่ได้พอดีเป๊ะ แต่ว่าถ้าใส่กับหัวคลาสสิกครับ มันจะใส่ไม่ได้ครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Roblox นะครับ แกชอบปรับสเกลไอเทมช่วงหลังมาเนี่ย เพี้ยนเยอะมาก Dave Walker ก็มีสเกล body ที่เพี้ยนนะครับ จนหลายคนครับ เอาไปใส่ดัดแปลงไม่ได้ คือมันเป็นข้อเสียเล็กๆครับของแพ็กเกจนะครับ สองตัวนี้ คือมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับ เพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องซื้อก็ได้ เพราะว่าไอ้แพ็กเกจสองตัวเนี้ย คือมันจะปลดล็อกครับ ตัวของ premium item ที่คุณนะครับไปเก็บได้ เหมือนตอนเคสของ Roblox Daywalker ซึ่งผมเชื่อว่าคุณสามารถซื้อแยกได้ครับ ในราคาไม่ถึง หนึ่งพัน Robux แบบคราวก่อน ในส่วนของไอเทมที่แจกฟรีครับ ทาง Roblox แกยังไม่มีหลุด spoil มานะ ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับไอเทมที่ Roblox ครับ จะเอามาแจกฟรีนะครับ รวมถึงไอเทมที่เอามาขายด้วยครับ ภายในเกม Roblox นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม